กราบสบายดีนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack เนาะ อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสู่ทุกคน ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย และก็อยู่ต่างประเทศนะทุกคนเนาะ เป็นใดสบายดีบ่ สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นใด อากาศฮ้อนบ่ทุกคน หรือว่าฝนตกเนาะ ซึ่งว่าอยู่ สปป ลาวเนาะ นครหลวงพระบางเนาะ กะมีฝนตกเนาะ มื้อวานนี้เนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็อากาศเย็นคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ คือแบบแทบจะบ่ได้เปิดพัดลมเลยเนาะ <laughs> อากาศเย็นแฮงเนาะ แนวใดก็ตาม ฮักษาสุขภาพหมดทุกสู่ทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ สำหรับพี่ๆเนาะ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ ยังบ่ได้กด Subscribe เนาะ ฝากกด Subscribe เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะ จะมาโอ้ลมเรื่องนี้กันเนาะทุกคน ข้าพเจ้าก็เฮ็ดเวียกเนาะ ค่อนข้างจะหนักแน่เนาะ แล้วก็มีพี่ๆเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์เนาะ อยู่ในคลิปวิดีโอของข้าพเจ้าว่า น้องนิกว่า คิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับประเด็นดราม่าเนาะ เรื่องสะพานเนาะทุกคน ข้าพเจ้าก็ว่าสิบ่มาเว้าแล้วนะทุกคนเนาะ กะเพิ่นกะหลายคนก็ว่า น้องนิกคิดแนวใดเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เนาะ เฮาก็จะมาโอ้ลมเรื่องนี้กันเนาะทุกคนเนาะ กะมาช้าแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ประเด็นดราม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นย้อนหยังเนาะทุกคนเนาะ เกิดขึ้นย้อนสาเหตุใดเนาะ ดราม่านี่เกิดขึ้นเนาะ หลังจากที่คนลาวเฮาเนาะ เพิ่นก็ได้สร้างขัวเนาะ เขาเรียกว่าสะพานนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็คือสะพานลอยเนาะ ข้ามทางเนาะ อยู่ถนนไกสอนเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองนะทุกคนเนาะ หลังจากได้มีภาพเนาะ ถ่ายของขัวนะเนาะ หรือว่าสะพานนั้นลงในโลกโซเชียลมีเดียเนาะ ก็เกิดการแชร์เนาะ วิพากษ์วิจารณ์เนาะ ก็คือคำว่าวิพากษ์วิจารณ์นี่ก็คือมีทั้งด้านดีและก็ด้านลบนั่นเองนะทุกคนเนาะ ในคอมเมนต์นั่นเองนะทุกคนเนาะ ซึ่งประเด็นดราม่าหลักๆเนาะ ก็คือมีสาวลาวเนาะ คนหนึ่งนั่นเองนะทุกคนเนาะ บ่ออกชื่อเนาะ สาวลาวคนหนึ่งเนาะ ได้ไปตอบโต้เนาะ ได้ไปเว้าเกี่ยว สไตล์แบบออกมา <laughs> เว้าว่า คอมเมนต์นั้นค่อนข้างจะแรงเนาะทุกคน แรงมากเนาะ ข้าพเจ้าอ่านก็ยังแบบ โอ้โห แบบสะเทือนทั้งประเทศเลยเด้ คือแบบลาวเป็นสไตล์แบบไปเว้าให้คนทั้งประเทศหั้นนะทุกคนเนาะ คือคนอยู่ประเทศใดก็ตามเนาะ จะมีทั้งคนดีและคนบ่ดีหั้นนะทุกคน อันนี้ลาวไปเหมารวมทั่วประเทศเลยเนาะ โอ้ แบบเดือดเลยเนาะทุกคนเนาะ ก็มีพี่ๆคนไทยหลายคนเนาะ มาตอบกลับเลยเนาะ เพิ่นว่าในนั้นเนาะ ประเด็นหลักๆก็คือว่าคนไทยน่ะอิจฉาเนาะ อิจฉาคนลาวเนาะ ที่เห็นแบบคนลาวสร้างสะพานข้ามทางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะเว้ามาแล้วอยากหัวหน่อยหนึ่งเนาะ ผู้ที่คอมเมนต์หั้นนะ ลาวบ่น่าจะไปคอมเมนต์แบบซั่นเลยเนาะ บ่น่าจะไปคอมเมนต์เฮ็ดให้มีกระแสแบบดราม่าระหว่างสองประเทศเฮา แบบเกิดเรื่องแบบซี้ขึ้นนะทุกคน มีทุกมื้อ <laughs> เรื่องดราม่านี่ส่ำกับแบบ ເຄີຍວ່າລີ້ນກັບຟັນເນາະ ຫຼືວ່າອ້າຍກັບນ້ອງຈະຜິດຖຽງກັນວ່າຊັ້ນ. ຄອມເມັນນັ້ນຄ່อนข้างจะแฮงเนาะ ຂ້າພະເຈົ້າອ່ານແລ້ວຍັງແບບຍອມຮັບບໍ່ໄດ້ເລີຍຫັ້ນນະທຸกคนเนาะ ອັນນີ້ຄືແບບຜູ້ທີ່ຄອມເມັນຜິດເຕັມໆເນາະ. ເຮົາມາເບິ່ງຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບສະພານເນາະ ແລ້ວກໍມາອ່ານຄວາມຄິດເຫັນຂອງພີ່ໆຄົນໄທເນາະ ວ່າເພິ່ນມີຄວາມຄິດເຫັນແນວໃດເນາະ ຕໍ່ກັບເຫດການທີ່ເกิດຂຶ້ນໃນຄັ້ງນີ້ນັ້ນເອງເນາະ. ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຂໍ້ມູນຂົວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າ ໂດຍຄວາມຄິດສ່ວນຕົວເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າເພິ່ນສ້າງສະພານນີ້ເນາະ ມັນກໍຈະມີຜົນດີ ແລ້ວກະຜົນເສຍທີ່ແຕກຕ່າງກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍລວມແລ້ວເນາະ ກໍມີແບບ ຄືໃນໂລກໂຊຊຽວມີເດຍເນາະ ເພິ່ນກໍຫຼາຍຄົນກໍມາຄອມເມັນວ່າ ມັນມີຜົນດີເນາະ ກໍຄືແບບ ຍົກຕົວຢ່າງເຊັ່ນລົດຕິດວ່າຊີ້ເນາະ ບ້ານເມືອງເຮົາ ເຊັ່ນນະຄອນໄກສອນນະ ກໍຈະຄືລົດຕິດຫຼາຍນະທຸກຄົນ ຕອນເຊົ້າເວລາໄປການຫັ້ນນະ ລົດຕິດແຮງເນາະ. ບັດນີ້ການທີ່ສ້າງນັ້ນມັນຈະຊ່ວຍຫຼຸດຜ່ອນເນາະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ທາງໜ້ານະທຸກຄົນ ຢູ່ທາງຂ້າງຂອງສະພານນະຈະເປັນໂຮງຮຽນເນາະ ໂຮງຮຽນເນາະ. ບັດນີ້ເດັກນ້ອຍເນາະ ຂ້າມໄປທາງໄປມາຫັ້ນນະ ມັນກະຫຼຸດຜ່ອນການເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ ສອງກໍຄືຫຼຸດຜ່ອນລົດຕິດເນາະ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າໃຈເລີຍເນາະ ຄືຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ທີ່ແບບມັนจะเป็นเมืองน้อยๆอยู่ทุกคน บางคนอาจจะบ่ได้มาใช้ชีวิตเนาะ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄປໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຫັ້ນເນາະ ຄືເປັນເມືອງນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າເวลาโมงการຫັ້ນນະທຸกคน ໂມງການລົດຕິດແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າທຸกคนก็ไปการเด้ ບັດນີ້ເນາະ ມັນກະຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ກໍຄືເພິ່ນມີນະໂຍບາຍໃນການສ້າງສະພານນີ້ ເພາະວ່າຫຼຸດຜ່ອນການເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ ສອງກໍຫຼຸດຜ່ອນລົດຕິດເນາະ ເພາະວ່າຄົນຈະຂ້າມທາງຫັ້ນນະ ກໍຈະສະດວກຂຶ້ນຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຜົນດີເນາະ ແລ້ວໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນຈະສ້າງຢູ່ສາມແຫ່ງໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ມີດຣາມາອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືອັນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນການກໍ່ສ້າງເນາະ ເປັນຄ່າໃຊ້ຈ່າຍທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະມະຫາສານເນາະ. ເພິ່ນບອກວ່າ ເຊິ່ງວ່າຂົວຍ່າງຂ້າມທາງຖະໜົນໄກສອນພົມວິຫານເນາະ ທີ່ແບບລ່າສຸດທີ່ເພິ່ນໄດ້ເປີດຢ່າງເປັນທາງການນະທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ຖະໜົນໄກສອນພົມວິຫານເນາະ ເຊິ່ງວ່າເປັນໂຄງເຫຼັກເນາະ ຕີນເສົາເນາະ ຕອກເສົາເຂັມນັ້ນເອງນະທຸກຄົນເນາະ. ໂຄງສ້າງເນີ້ຍມີຄວາມຍາວ 24 ເມດນະຮະ ຄວາມກວ້າງ 2.3 ເມດ ສູງ 5.5 ເມດເນາະ ມູນຄ່າ 230 ຫຼືວ່າ 230,572 ໂດລາສະຫະລັດນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ. ຕີເງິນເປັນເงิນລາວເນາະ ກໍປະມານລາວໆປະມານ 5 ຕື້ກີບເນາະທຸກຄົນເນາະ 5 ຕື້ກີບເນາະ. ແລ້ວກໍລວມທັງມູນຄ່າຂອງຈໍ LED ເນາະ ທີ່ແບບເປັນໄຟນະທຸກຄົນເນາະ ລວມທັງໝົດ 9 ຕື້ກວ່າກີບນັ້ນເອງ. ແຫຼ່ງທຶນເນາະ ຊ່ວຍເຫຼືອຈາກບໍລິສັດເອກະຊົນນັ້ນເອງເນາະ ເປັນບໍລິສັດເອກະຊົນ ບໍ່ແມ່ນພາກລັດເພິ່ນເປັນຄົນເຮັດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄລຍະໂຄງການເນາະ ເລີ່ມວັນທີ 8 ເດືອນ 3 2023 ເນາະ ສຳເລັດໃນວັນທີ 18 ເດືອນ 9 ເນາະ 2023 ມອບຮັບວັນທີ 20 ເດືອນ 10 ຄືລ່າສຸດນີ້ທຸກຄົນເນາະ ວັນທີ 20 ທີ່ຜ່ານມານີ້ເນາະ ກໍໄດ້ມອບຮັບ ແລະ ເປີດຢ່າງເປັນທາງການນັ້ນເອງເນາະ. ເຊິ່ງເປົ້າໝາຍຕໍ່ໄປເນາະ ກໍຈະມີຢູ່ຖະໜົນ 450 ປີເນາະ ໜ້າມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດເນາະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ໜ້າມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດນະທຸກຄົນ ລົດຕິດຫຼາຍເນາະ ຕອນນັ້ນເນາະ ກະລົດຕິດ ບາດນີ້ຄົນແບບເດີນທາງຂ້າມໄປຂ້າມມາກໍເປັນຕາຢ້ານນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າລົດຫຼາຍເນາະ. ແລ້ວກະຖະໜົນໜອງບອນເນາະ ຄິວລົດເມເນາະ ຫາຕະຫຼາດເຊົ້ານັ້ນເອງເນາະ ຄິວລົດເມຫາຕະຫຼາດເຊົ້າຢູ່ຖະໜົນໜອງບອນເນາະ ໃກ້ໆກັບວັດພະແກ້ວທຸກຄົນ.
ແລະກະຖະໜົນກຳແພງເມືອງເນາະ ຂ້າງພະແນກການເງິນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນັ້นເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຂໍ້ມູນເນາະ ໃນການກໍ່ສ້າງນັ້ນເອງເນາະ. ເຊິ່ງມູນຄ່າເນາະ ໃນການກໍ່ສ້າງ ຖ້າຕີເປັນເງິນບາດກໍຕົກຢູ່ລາວໆປະມານ 14 ລ້ານນະຮະ 883,906 บาทເນາະ. ອັນນີ້ຄືຕີເປັນເງິນບາດນັ້ນເອງນະທຸກຄົນເນາະ. ກໍຖືວ່າ ໂອ້ ຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ ໃນການສ້າງສະພານ. ບໍ່ຮູ້ວ່າລວມເງິນນີ້ສຳລັບໜຶ່ງສະພານບໍ່ ຫຼືວ່າທັງສາມສະພານທີ່ຈະສ້າງເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນຄຳຖາມເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເປີດພິທີເປັນທາງການແລ້ວເນາະ ກໍມີຄອມເມັນຄົນລາວຄົນນັ້ນເນາະວ່າໄທອິດສາເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເລື່ອງທີ່ແບບຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະຕະຫຼົກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ວ່າຄົນໄທອິດສາເນາະ. ອັนนี้ຄືບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຂ້າງຄົນໄທດອກເນາະ. ຄືຂ້າພະເຈົ້າກໍເຄີຍໄປໄທມາແລ້ວເນາະ ກໍຄືເຫັນສະພານຢູ່ບ້ານເພິ່ນເນາະ ບໍ່ຢາກວ່າທຸກຄົນ ສ່ຳ ເອີ້ນວ່າສ່ຳງູຫັ້ນນະ ມັນຫຼາຍ ມັນຫຼາຍແຮງເນາະ. ຄືລາວເຮົາ ເຮົາກໍສ້າງ ຖ້າຖາມວ່າຈຳເປັນຕ້ອງສ້າງບໍ່? ບ້ານເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ເປັນເມືອງໃຫຍ່ຄືປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຕຶກສູງຫຼາຍຂະໜາດນັ້ນນະທຸກຄົນ. ມັນເປັນເມືອງນ້ອຍໆເນາະ. ຖ້າວ່າສ້າງຈຳເປັນບໍ່ ກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ຄືລົດມັນຕິດເນາະ ຊ່ວງນີ້ເນາະ ກໍຄືມັນກໍມີການພັດທະນາລົດຕິດເນາະ. ການຂ້າມທາງຂອງເດັກນ້ອຍທີ່ຢູ່ໃນໜ້າມະຫາວິທະຍາໄລບໍ ຫຼືວ່າໂຮງຮຽນ ກໍມີຄວາມສ່ຽງທີ່ຈະເກີດອຸບັດຕິເຫດເນາະ. ເພິ່ນກໍເອົາໃຈໃສ່ເລື່ອງນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າຄິດວ່າມັນກໍດີເນາະ ມັນກໍດີ ແລະ ແຕ່ວ່າຕະຫຼົກຄອມເມັນນັ້ນຊື່ໆເນາະ ເຮັດໃຫ້ດຣາມາເດືອດກັນທັງປະເທດເລີຍທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຖາມວ່າຄົນລາວໂດຍລວມແລ້ວນະ ກໍຈະຄິດຫຍັງບໍ່? ກະບໍ່ໄດ້ວ່າຄົນໄທອິດສາເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າບ້ານເພິ່ນມີຫຼາຍຢູ່ແລ້ວເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າໄປເຫັນຄລິບໜຶ່ງເນາະ ຂອງບ່າວລາວເນາະ ເພິ່ນໄປຖ່າຍສະພານຢູ່ປະເທດໄທ. ດຽວຂ້າພະເຈົ້າຈະເປີດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນໃນເຊີງປຽບທຽບ ຫຼືວ່າໃນເຊີງທີ່ແບບບໍ່ດີເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າ ຢູ່ບ່ອນເພິ່ນນະມັນມີແທ້ເນາະ. ແລ້ວກໍບางຄົນນະ ເວລາເວົ້າເນາະ ຫຼືວ່າຊິເວົ້າອອກໄປຫັ້ນນະ ເຮົາກໍບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງເວົ້າເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຫົວຂວັນເຮົາຊື່ໆ. ຄືຂ້າພະເຈົ້າເຄີຍໄປທ່ຽວໄທນະທຸກຄົນເນາະ ກໍເຫັນເນາະ ຢູ່ກຸງເທບຫັ້ນນະ ໂອ້ ເຕັມເລີຍ ສ່ຳມີທຸກບ່ອນເລີຍນະ ມັນຄອນເນັກກັນຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງຄລິບໜ້ອຍໜຶ່ງນະທຸກຄົນເນາະ ເປັນຄລິບສະພານຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ວ່າຊິໃຫຍ່ ຫຼືວ່າຫຼາຍສ່ຳໃດເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງ.
มีทุกสิ่งทุกอย่าง ออกกำลังกายได้ เป็นออฟฟิศพัก โอ้ นู่น ไปเช็ดกระจกข้างบนนู่นพี่น้อง ทางวิ่งแบบวิ่งนำชมวิวนำเนาะ สร้างสกายวอล์กเชื่อมต่อสองห้างเลยเนาะ ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี คักหลาย ข้างบนก็มีโหนสลิงอยู่ <laughs> ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย <laughs> เช็ดกระจกนะพี่น้อง ว้า คือเฮามาเห็นตึกนี้แบบห้างนี้แบบสุดอลังการจริงๆ นะพี่น้อง มาครั้งใดก็แบบว่าตะลึง
เนาะทุกคน โอเคนะทุกคน ເຊິ່ງວ່ານີ້ຄືເປັນສະພານເນາະ ເປັນສ່ວນໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຢູ່ໃຈກາງກຸງເທບມະຫານະຄອນນັ້นเองเนาะ ເຮົາກໍຈະເຫັນໄດ້ຊັດເລີຍເນາະ ແລ້ວກະທີ່ວ່າคนไทยอิจฉาນັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນດອກນະທຸกคนเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นก็มีหลายกว่าบ้านเฮาเนาะ และการที่คอมเมนต์ของคนลาวคนนั้นเนาะ ก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างจะแรงเนาะ แล้วก็บ่ถูกต้องเนาะ ก็บ่อยากให้ออกมาคอมเมนต์ในเชิงที่แบบค่อนข้างจะเนกาทีฟเนาะ โดยส่วนตัวนะก็บ่อยากเว้าเรื่องผิดเถียงกันไปซี้ดอกเนาะทุกคนเนาะ ก็บ่อยากให้แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดกันเนาะทุกคนเนาะ ก็คือเพิ่นสร้างแบบซี้เนาะ ก็โดยส่วนตัวแล้วก็ถ้าว่าเพิ่นมีงบประมาณหลาย เพิ่นก็ให้เพิ่นสร้างเนาะ เพิ่นสร้าง อีกอย่างก็ลดผ่อนการเกิดอุบัติเหตุ ลดผ่อนรถติดนั่นเองนะทุกคนเนาะ ถ้าว่าเพิ่นมีเงินแบบมหาศาลเนาะ หรือว่ามีเงินหลายเนาะ ก็สามารถที่จะไปก่อสร้างแบบเส้นทางเนาะ ถนนหนทางที่อยู่ตามเขตนอก ก็เป็นการดีเลยทุกคนเนาะ เพราะว่ายังมีหลายบ่อนที่แบบยังขาดเนาะ ก็อยากให้เพิ่นส่งเสริมด้านนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮามาอ่านความคิดเห็นของพี่ๆ คนไทยเนาะ ว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดทุกคน ต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ ความคิดเห็นทำอิดเนาะ เพิ่นบอกว่า ชาวไทยไม่จำเป็นต้องไปอิจฉาชาติใดๆ นะ ในโลกใบนี้ ไทยแปลว่าอิสระ กรุงเทพเมืองของเทพผู้มีศีลธรรมอันดีงามนะฮะ จึงได้เป็นเทพสุวรรณภูมินะฮะ สถานที่ทองคำอยู่นะฮะ เราพัฒนาของเราตามที่เรามีทุนทรัพย์และภูมิปัญญาไทย เราเรียนรู้จากทั่วโลกเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้พัฒนาประเทศตนเองนะทุกคนเนาะ และເຊິ່ງວ່າສະພານລອຍນີ້ໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນສ້າງມາຕັ້ງແຕ່ 100 กว่าปีเนาะ 100 ปีที่แล้วนะทุกคนเนาะ ຂ້າພະເຈົ້າก็ໄດ້ຍິນຈາກແຫຼ່ງຂໍ້ມູນເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າສ້າງມາດົນແລ້ວໃນຂອງປະເທດເພິ່นเนาะ ເຊິ່ງວ່າປະເທດເຮົາ ເຮົາก็สิมาสร้างนั่นเองเนาะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนไทยเขาไม่อิจฉาหรอกครับ สะพานลอยเมืองไทยเขาดูกันจนเบื่อแล้ว แค่ต่างจังหวัดของไทยมีสะพานลอยมากกว่าเมืองหลวงของลาวแล้วนะฮะ คนที่ออกมาพูดฟังแล้วน่าสงสารและสมเพชในความคิด ดูเหมือนอยู่แต่ในโลกแคบ ส่วนคนไทยนะ สมองเขามี ถ้าไม่มีก็ติดหนี้จีนเหมือนลาวจนจีนเข้ามายึดธุรกิจลาวหมดแล้วนะฮะ ขอให้ภูมิใจกับประเทศตัวเองต่อไปนะฮะ ไม่อยากพูดมากนะฮะ No comment นะทุกคนนะ โอเคนะ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า เขาบอกว่า ไม่โกรธที่สาวลาวโพสต์ด่าว่าไทยอิจฉาเรื่องสะพานลอยนะฮะ แต่มองเป็นเรื่องขำมากกว่า นั่นแหละ ข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกแฮงเนาะ ออกมาคอมเมนต์แบบຊັ້นนั่นเองนะทุกคนเนาะ กะ คือว่าแหละเนาะทุกคน คนลาวกะ มันก็จะมีแบบเปอร์เซ็นต์ที่แบบดีและก็บ่ดีเนาะ ก็คือคนทั่วโลกหั้นแหละ ที่ข้าพเจ้าเว้าไป ก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีเนาะ ความคิดเห็นก็แตกต่างกันในโลกโซเชียลมีเดียเนาะ ความคิดเห็นบ่ดีก็มี ความคิดเห็นดีก็มีเนาะทุกคน ความคิดเห็นล่าสุดนะทุกคน เขาบอกว่า นึกสงสารน้องคนลาวนะ ว่าคนไทยซะรุนแรง ที่ไม่คิดก่อนคอมเมนต์ น้องคงยังอยู่ในโลกแคบอยู่นะฮะ ออกมาดูมาเบิ่งโลกกว้างนะครับ คนไทยเขาไม่อิจฉาหรอกครับ ดีใจกับคนลาวนะที่ใช้สะพานลอยเพื่อความปลอดภัยของตนเองนั่นเองนะทุกคนเนาะ เป็นความเห็นที่แบบถูกต้องเนาะ นี่ก็คือแบบเวลาเขียนคอมเมนต์เนาะ ลาวอาจจะบ่ได้คิด อันนี้ก็บ่ได้แบบอยากโทษคนลาวนำกันเนาะทุกคนนะ บางทีเนาะ บางทีมันก็เกินไปเนาะ ในการที่เฮาจะไปคอมเมนต์หรือไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อันใดที่มันแบบบ่ดีแท้ๆ เนาะ เฮาก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะ อันใดที่แบบมันบ่แม่นความจริงเนาะ อาจจะก็บ่ควรไปเหมารวมว่าซั่นนะ มันก็เฮ็ดให้กระทบเนาะ สำหรับพี่คนไทยเนาะ เพิ่นเข้ามาเบิ่ง เพิ่นก็จะฮู้ได้เนาะว่า เพิ่นก็จะบ่ให้ค่าดอกคอมเมนต์แบบซี้นะทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ประเทศเพิ่นก็ เพิ่นเบิ่งจนเบื่อแล้ว <laughs> สะพานลอย แนวใดก็ตามเนาะทุกคน ก็บ่อยากให้มีดราม่าแบบซี้เกิดขึ้นเนาะ <laughs> เกิดขึ้นแบบ โอ้โห แบบเดือนเว้นเดือนนะทุกคน ดราม่าเลยนะ เดือนเว้นเดือนเนาะ แนวใดเฮาก็ดีใจกับสะพานลอยที่มันสร้างขึ้นเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กน้อย แล้วก็เพื่อการข้ามทางที่เซฟตี้เนาะ แล้วก็รถก็จะบ่ติดเนาะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ ชมเชยเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ คลิปเฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าทุกคนมักก็กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์เนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องไลฟ์สไตล์ของเฮาเนาะ โอเค สบายดี สวัสดีครับ